สู้กันแล้ว อ่ะ มัฟฟินไปไล่พี่สิ ไปไล่พี่ฟอนสิ <laughs> ระหว่างทำสวนมาดูเด็กๆ เด็กๆตีกันต้องแอบถ่าย <laughs> แสดงมากค่ะมันแกล้งล้ม <laughs> พี่ฟอนแสดงเหรอลูก แกล้งล้มเหรอ อะไรอ่ะ เอ้ยขนนกนะ อะไร ดูสิป๊าป๊าทำอะไร ป๊าป๊ากำลังเลื่อยไม้น่ะ เนี่ย สู้ๆนะ
มาช่วยเลย
<laughs> พี่ชิฟฟ่อนช่วยป๊าไหม เหนื่อยแล้วเหรอ วิ่งกับน้องเหนื่อยแล้วเหรอ หืช่วยไหมช่วยเก็บปะช่วยเก็บใบไม้ไหม เนี่ยอ่ะเหนื่อยเหรอลิ้นห้อยเหรอ ฮะ มัฟช่วยไหม น้องมัฟช่วยไหมลูก มัฟฟิน จะไปกินนะ อย่านะอันนั้นมะเขือมานะ เนี่ยข้าวโพดม้ากำลังงอกอะลูก ห้ามกินยอดข้าวโพดนะ อะไรอะอะไรพี่ฟอน พี่ฟอนไม่เอาลูกอันนี้ต้นอะไรอะผักกาดอะไรของม้านะลูกไม่เอาอันนี้ ยังไม่ได้กินลูกไม่เอาไม่เอา ไม่นะพี่ฟอนไม่นะ ยังนะลูกเออเก่งเก่งเก่งพูดแล้วก็ฟัง เก่งมากพูดแล้วก็ฟังเก่งจังเลยค่ะ เออ